อีกแม่งได้ว่ะ
บ้านสองอยู่ไหนบ้านสองอยู่ไหน
บ้านสอง
บ้านสองเคลียร์
ผมพูดว่าบ้านสองไม่มีสาม
นี่นะอันนี้ใหม่อ่ะ
บ้านสามอุ้ยบ้านสาม
มีมีมี
บ้านสามมาบ้านสามมา
สองสามตัว
โอเคไปดักให้
พีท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 มาบ้าน
ครับพี่
พี่โด
บ้านสามวิ่งมาแล้วบ้านสามวิ่งมาตรง
ไอตัวหน้าบ้านสองแทงขาวว่าผมเป็นคนยิงมันมี
โอ้ยคน
ที่ไปเก็บมาเล่นก่อนเลย
ไอพี่พี่คนเยอะคน
ผมยังไม่ได้ลงเลย
ผมเด้ง
เฮ้ยไม่โกงไม่โกงเกิดของกับมันอีกเฮ้ยเพื่อนสามแยกเพื่อนหน่อย
แตก
ฮัลโหลพี่จะดันอะไรดูคนด้วยนะ
แค่มาดักเฉยๆไม่ได้ดันพวกมึงก็เก็บของไปสิ
บ้านสามหนี
แค่มากันเฉย
พีทหัวโผล่
พีทพีทหัวโผล่
เพื่อนสามแยกโดนดักว่ะ
เฮ้ยเออฉันลืมพูดไปเลยอะไรวะ
ว่า
ผีหลัง
ไอ้นี่มา ไอ้สาลายมา
สามแยกตัวนึงนะ
โอ้ยผมหลุดเนี่ย แตกมือ
ตบนี้มียาไหมนะพี่
บ้านหนึ่ง
มาตัวปิวฮันนี่
บ้านหนึ่งมาเก็บของครับมาเก็บของให้หมดมาเก็บของ
เออแป๊บนึง
โจ้มันแตกไหมโจ้
ยางยางอยู่ในบ้านสองตัวผมจับคนเดียวไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยหลังไฟมาหลังไฟมาหลังไฟมา
ไอ้พีทระวังหลังไฟ
โอ้ย
พีทพีทไปบ้าน
โจ้ถอยโจ้ถอย
ถอยถอย
หมิง
หลังไฟมาถอย
โดนสาลายกันมา
หลังไฟมาหลังไฟมา
โดนสาลายกันมานะ
นี่กิมแล้วดีได้ไหม
รอเพื่อนมาเก็บของอยู่เนี่ย
หนึ่งให้พี่เก็บของให้เลยเปล่า
เก็บไปเลยเก็บไปเลยพี่เก็บไปเลยผมเข้าไม่ได้แล้วพี่เดี๋ยวสี่เมตรผม
เออฟังเนี่ย
ฮัลโหลพี่นี่ศพใครอ่ะ
ไฟอยู่ไหน
สองเมตรนี่หกเมตรโอ้โหสามแยกมาเต็มเลยพี่
โดนหลังไฟหลังไฟ
ต้องไปโนด
พี่มีหมวกฉันสักใบป่ะ
ว่าหลัง
โนดที่เก็บไปให้นะ
ไม่รู้อ่ะ
อยากให้เพื่อนมาเก็บของก็ไปยิงให้เพื่อนดิเฮ้ย
เฮ้ยฉันยืมหมวกก่อนแล้วกัน
โอ้ย
วันนี้งั้นผมรีบต่อนะ
ไม่ไหวนิดเลยไม่ไหวนิดเลยพี่เก็บของ
ไอ้โนดไอ้โนดอยู่ไหนโนดอยู่ไหนโนดอยู่ไหน
สามแยกเยอะ
เฮ้ย
เอาของที่ยิงแตกด้วย
เฮ้ยกูโดนอะไรวะ
อะไรนะ
กูโดนโป
ก็บอกแล้วมันมีโป
ไปเลยออกไปเลยออกไปเลยเฮ้ยเก็บฮันนี่น้ำตรงพี่ได้ไหมอ่ะฮันนี่ฟ้า
ใครของ
โอ้มันดูดไปแล้วว่ะมันดูดไปแล้วว่ะ
เนี่ยนี่ผมเก็บให้อยู่หนึ่งผมเก็บให้หนึ่งอยู่
มันดูดไปแล้วเฮ้ยมันอยู่หน้าบ้านหนึ่งโปอยู่หน้าบ้านหนึ่งโปอยู่หน้าบ้านหนึ่งมันดูดของพี่ไปแล้วว่ะ
ฮันนี่น้ำพี่นะ
เออเนี่ยดูดหายเยี่ยงเลยตัด
เพื่อนเราดูดไหมเหรอ
ไม่ใช่
ผมโดด
ฮันนี่น้ำเก็บได้
เรดาร์ลงพี่เรดาร์ลงเรดาร์ลง
ได้ไหม
ตัวเต็ม
ได้ได้ดูดฮันนี่ฟอสไปไหม
ไม่มีครับ
มันดูดไปแล้วพี่เห็นแล้วมันดูดฮันนี่ฟอสไป
ส่วนใหญ่แคนที่มาเจอเราขอโปรลงมาด้วยตลอดเนี่ยแต่ฮันนี่ธรรมดา